ทุกคนคะรู้ไหมว่าแถวบ้านหนูอะมันมีต้นซากุระมาปลูกนี้น้องแพรจะพาทุกคนไปดูซากุระกัน ระหว่างทางก็มีวิวสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ขยับมาก็ลงสถานีต้องช่อง เดินมาทางกระเช้าลอยฟ้า เดินตรงมาเรื่อยๆทุกคนจะเห็นสะพานลอย เดินลงจากสะพานมาก็จะเห็นทางข้ามทะเล ถึงตรงนี้ก็ไม่ต้องบอกทางแล้ว เดินตรงไปก็เห็นซากุระเอง น้องภูเร็วๆข้างในมีซากุระแล้ว ซากุระ
กูละ
นี่น้องแพรกับน้องภูอ่ะเห็นซากุระครั้งแรกเลยนะ เอ๊ะทำไมไม่เหมือนในซากุระเหมือนญี่ปุ่นที่เราเคยเห็นเลยเนี่ย เอ๊ะ เอ๊ะ ทุกคนดูสิข้างหน้ามันมีสวนใหญ่กว่านี้อีกนะซากุระ วิ่งไปเลยไอ้ภู
จะได้มามาเร็ว
หูทุกคนข้างหน้าเต็มเลย วันนี้ที่แพรกับภูมาแสงพระอาทิตย์ตกดินไปแล้ว ก็จะเห็นซากุระแบบค้ำๆหน่อย ก็ไม่เป็นไรก็สวยไปอีกแบบ ทุกคนว่าไหม พอมาดูใกล้ๆจริงๆ มันก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย น้องแพรว่า ถ้าเรามาดูพระอาทิตย์ตกตรงนี้ ก็น่าจะสวยไม่เบาเลยนะ วันหลังเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันใหม่นะ
ได้ไหมนะบ๊ายบาย